ออนไลน์ท้องถิ่นแผ่นดินก้าวไกลกับ ICT ชุมชน
ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชน เป็นประตูที่จะพาคนไทยทุกคนออกสู่โลกกว้าง เรียนรู้ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ
ศูนย์จะตั้งอยู่ใจกลางชุมชน มีไว้บริการโดยไม่ต้องพึ่งพาร้านอินเทอร์เน็ต
จะมาดูพวกข่าวสาร
งานทางเน็ต
เฮ็ดให้ทันสมัยขึ้น
ทุกวันนี้มีศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ ขณะที่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป้าหมายขยายให้เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ศูนย์ทั่วประเทศ ทุกชุมชน ทุกตำบล หรือทุกอำเภอ มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของศูนย์ได้ ขอเพียงมีชุมชนที่แข็งแกร่ง มีคนในชุมชนที่พร้อมเสียสละ และสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย
และขอเพียงเชื่อมั่นว่าศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชน ชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตนำพาและพัฒนาชุมชนเล็กๆ อันห่างไกล สู่สังคมระดับชาติ หรือแม้กระทั่งระดับโลกได้อีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร